So I said no, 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 it was supposed to be my
เราทำบุญร่วมกันมาแค่นี้จริงๆ ที่ผ่านมา เขาไม่ดีเอง เขาไม่ได้สวย ไม่ได้เลิศเลอ ไม่ถูกสเปคก๊อตสักอย่าง ก็จากนี้ไป ใครจะมาคอยรับคอยส่งเขา หลังเขาเลิกงานใครจะส่งเขาขึ้นบ้าน ใครจะคอยโทรมากวนแล้วเขาแล้วเขาจะไป ด่าใคร เขาจะไปบ่นให้ใคร ใครจะไปดูหนังกับเขาใครจะพาเขาไปกินข้าว ใครจะมานั่งหยอกล้อเขา ใครจะมาคอยเปิดเพลงให้เขาฟัง ถ้าไม่มีก๊อต ก๊อตก็คงอยู่ได้ถ้าไม่มีเขาอะ เป็นหนึ่งเดือนเต็มๆอะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้เขาไม่เคยลืมกันได้เลยสักวัน ก๊อตก็คงมีน้องๆอยู่ด้วย ก็ไม่ต้องการเขาหรอก ก๊อตก็มีสาวๆของก๊อต เขามันก็แค่ทางผ่านของก๊อต ที่ก๊อตเอาไว้คลายเหงาเวลาก๊อตไม่มีใครอยู่ที่นี่ แต่สำหรับเขาอะก๊อตคือทุกอย่าง ไม่มีก๊อตแล้วเขาจะ อยู่ยังไง